สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของพี่ดอนแห่งบ้านกกตูมซึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงไปหาลุงพลก็หาว่าโหนกระแส อยากมีเรตติ้ง ก็ญาติผมที่เคยรู้จัก พูดคุยและรู้ว่านิสัยเป็นยังไงไม่ใช่ว่าอยากดังอยากโหนไรนะครับผมไม่ใช่คนที่จะแยกแยะไรไม่ได้ผมก็ยังเหมือนเดิม เชื่อในความคิดความรู้สึก ผม ว่าลุงไม่ใช่คนร้ายขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้าใจผม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอขอบคุณที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนถัดมานะครับบอกว่านับถือความเป็นกัลยาณมิตร พี่กับลุงถือว่าโชคดีทั้งคู่ที่เกิดมาเพื่อกันถัดมานะครับบอกว่า เชื่อในกรรมค่ะ กรรมจะเป็นคนตัดสิน ใครทำก็รับกรรมกันไปถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะอย่าไปสนใจคำคนนะคะถัดมานะครับบอกว่า ทำตัวตามปกติค่ะอยากไปไหนไปหาใครก็ไปเลยค่ะชีวิตและสิทธิส่วนบุคคลรอวันแค่นั้นค่ะถัดมานะครับบอกว่าไปเถอะค่ะไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนยังไงก็เป็นญาติกันอย่าได้สนใจกับคำพูดของคนอื่นเลยค่ะสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่าแล้วจะไปฟังเขาทำไมคะ เคยทำแบบไหนก็ทำแบบเดิมถัดมานะครับบอกว่าเป็นตัวของตัวเองล่ะค่ะพี่อย่าไปทำตัวให้คนอื่น มองเราเลยเพราะยังไงน่ะครอบครัวเราอยู่ข้างเสมอ ไม่ไปไหนวันหนึ่งน่ะทุกอย่างก็จะสงบลงถัดมานะครับบอกว่าส่วนตัวนะทั้งแม่และลุงพลน่ะไม่ได้ฆ่าน้องแต่ระหว่างแม่กับลุงเราว่า พ่อแม่น้องรู้ดีที่สุดแต่สงสารแม่น้องชมพู่นะอยู่ใต้ความกลัวและมันก็จะน่ากลัวถ้าเหตุการณ์เกิดกับฉันฉันไม่ดึงคนที่ไม่โยนความผิดให้คนบริสุทธิ์และจะไม่ให้ใครมาเดือดร้อนเพราะการกระทำของเราการกระทำของเราทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันเป็นบาปเป็นกรรมที่ใหญ่หลวงนะคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็ต้องมารับกรรมถัดมานะครับบอกว่า ไม่ต้องสนใจไอ้พวกจิตต่ำค่ะ ไปเลยใครจะว่าอะไรแล้วแต่มันค่ะพี่ดอนเขาไม่ได้ทำมาหากินให้เราค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ คิดแบบชาวสวนยาง พี่แอดก็เคยกรีดยาง หยอดน้ำ วงเล็บ ส้ม น้ำกรด แอบคิดนะ ว่าลุงพลแกต้องเป็นนินจาที่มีวิชาพรางตัว หรือหายตัวได้แน่นอน ทั้งสองคลิปน่าจะยืนยันได้ว่าอยู่กันน่าจะเป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที และเวลาที่พ่อแบมเจอชัยพลตอน เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกายี่สิบนาที มันโผล่มายังไง ย้อนไทม์ไลน์จากการโทรของป้าแตน แปดนาฬิกาสิบห้านาทีเพื่อนัดไปเจอ แล้ววัด จี พี เอส ที่ดินเพื่อขอเงินเยียวยากับทางรัฐ เวลาการเดินทางเข้าสวนของลุงพล ระยะทาง สองกิโลเมตร แอดให้ สิบ นาทีเพราะดูเส้นทางเข้าออกสวน มันมีปรักโคลน ยังไงก็ขับเร็วไม่ได้ อ่ะ มาถึงตอนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอแม่สา ตามประสาชาวบ้าน ก็คงยืนคุยกันก่อนสักพัก เวลาการเดินวัด จี พี เอส พื้นที่ตรงนั้นกี่ไร่ ไหนแม่สาเดินไปวัดไร่ตัวเองที่เดินเข้าไปในป่าแล้ว กว่าจะออกมาเจอทุกคน หลังจากนั้นมีการหยอดน้ำกรด หยอดน้ำส้ม เพื่อให้ยางแข็งตัวในไร่ของลุงพล สามร้อย ต้น แอดก็ชาวสวนยางนะ ยาง สามร้อย ต้น วงเล็บ เจ็ดสิบ ต้นต่อไร่ ก็จะเดินหยอดกันประมาณ สี่ ไร่ เฮ้ย มันต้องใช้เวลานานอยู่นะ หากไม่ใช่ยาง มีดแรก คือกรีด มีดสอง หรือครั้งที่สาม มันต้องใช้ไม้กวน ให้ยางมันเข้ากันกับน้ำส้ม เพื่อให้น้ำยางมันแข็งตัวเร็ว มันต้องใช้วิธีการพลิกไปมา มันต้องใช้เวลา แอดกล้ายืนยันว่าไม่มีทางที่ลุงพลจะได้เจอกับพ่อแบมในเวลานั้น ถ้าลุงพลไม่ใช่นินจา หรือมีวิชาหายตัวพรางตัวได้ แต่ตังหงิดตังหงิดนิดนึง ปกติชาวสวนยางจะไม่ช่วยใครหยอดน้ำส้มนะ แต่ทำไมป้าถอนลุงม็อกแกใจดีขนาดนั้น สงสัยเฉยๆ เพราะหากช่วยหยอดน้ำส้ม กรดจริงๆ แม่มเดินโม้กัน ซิกซิก หายแดกเวลาไปอีก ความคืบหน้าล่าสุด คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ ร้อยทั้งร้อยของคนที่เกลียดลุงพล มักจะพูดถึงการออกหมายจับครั้งนี้ในทำนองที่ว่า ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน จนดิ้นไม่หลุด ก็คงไม่กล้าออกหมายจับ ให้เสียชื่อหรอกจริงไหม ผมก็เลยตอบเขาไปว่า ในอดีตที่ผ่านมามีผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นจำนวนหลายราย ตำรวจเองก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า มีหลักฐานที่ชัดเจนจนดิ้นไม่หลุด เหมือนที่คุณกำลังมั่นอกมั่นใจต่อการออกหมายจับอยู่นี่แหละ แต่สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษาออกมาว่า ผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากที่ผู้ต้องหาคนนั้นต้องติดคุกฟรีไปแล้ว สองถึงสาม ปี หรือบางคนถึงขนาดตายคาคุกมาแล้วก็มี ฉะนั้นจงอย่าได้นำประเด็นการออกหมายจับมาคุยกับผม ผมก็ตอบเขาไปประมาณนี้ และนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาคนนี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่กลับมาตอบคอมเมนต์ผมอีกเลย The End ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คดีอื่น ตำรวจถูกด่าหมด ยกเว้นคดีลุงพล ผิดถูกไม่รู้ กูเชียร์ตำรวจ เพราะความเกลียดชังนี่แหละประเทศไทย ถัดมานะครับบอกว่า ตอบได้ดีมากจ้า ถัดมานะครับบอกว่า แล้วพวกเขาไม่ฟัง ข้อหาหมายจับลุงพลเหรอ แทบไม่มีหลักฐานอะไร มามัดตัวลุงพลเลย ทำไมพวกเขาไม่เข้าใจหรือเพราะแค่เกลียดและอคติ โอ้ย กลุ่ม ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ คุณโซดาน้ำ ตอนแรกเริ่มน่ะ แรกเริ่มเดิมที ทั้งนางถอน ใครต่อใคร ก็บอกอยู่กับตาพลตลอด ทั้งแม่น้องด้วย ถ้าตาพลโดนจับจะไปเป็นพยาน แล้วไงตอนหลังมาเปลี่ยนใจล่ะ น่าคิดมากเราติดตามตั้งแต่วันแรกเลยนะ เห็นพฤติกรรมของแต่ละคน แล้วช่างเป็นไปได้เนาะ คุณโซดาน้ำ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ คุยแบบจริงจัง ไม่นั่งเล่านิทาน ถ้าจะตีเรื่องไทม์ไลน์ของชัยพล ในตอนเช้าวันเกิดเหตุ ให้น้ำหนักของอีกฝ่ายเบาไป จนถึงเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องตีน้ำหนักพยานสองคน ไม่ใช่ของพ่อแบมคนเดียว เพราะมีพยานอีกคนที่ปรับไทม์ไลน์ของชัยพล ให้มาสอดรับกับคำให้การของพ่อแบม คนนั้นก็คือสาง จุดจุดจุด เอ้ย ป้าถอน ให้ดูภาพแรกที่ชัยพล ให้ไทม์ไลน์ ไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นๆ อ้างเจอ ยายถอนตอน เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ส่วนพ่อแบมนั้นให้การว่าเห็นชัยพล ที่สวนยางหน้าบ้านตอน เก้าโมงกว่าๆ ไว้ตั้งแต่ต้นๆ คือราวๆ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นดูเหมือน ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่ คำให้การของพ่อแบมเริ่มมีน้ำหนักในตอนหลังๆ ที่ไม่มีหลักฐานเจาะจงมัดตัวชัยพล ต้องใช้ทุกอย่างที่พอจะมโนได้ มาประกอบกัน ช่องว่างของไทม์ไลน์ที่เปิดโอกาส ให้คิดว่านี่แหละ อาจจะ กระทำผิดได้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะ ช่วงเข้าเครื่องจับเท็จ แต่พ่อแบมคนเดียวน้ำหนักจะสู้สามคนสี่คนที่ยืนยันว่าชัยพลอยู่ที่สวนยาง บนเขาจนถึงเวลา เก้าโมงยี่สิบสองนาทีถึงลงจากเขาพร้อมเมียกลับมาบ้านเพื่ออาบน้ำไปรับพระ ถึงบ้านราวๆ เก้าโมงครึ่ง ดังนั้นป้าถอนซึ่งไม่เคยออกมาค้านตัวเลข เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีที่ชัยพลอ้างว่า เจอกัน ก่อนลงเขาเลยสักครั้ง จึงออกมา บอกสื่อว่าตนไม่เคยพูดว่าเจอกัน เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที จริงๆน่าจะเป็นก่อนหน้านั้น น่าจะ เก้าโมงกว่าๆนิดหน่อยที่เจอชัยพลและเมีย จะลงจากสวนยาง บนเขาเพราะ ป้าถอน ขยับเวลา ลงมาจากเขาของชัยพล จะทำให้คำให้การของพ่อแบมเป็นจริงได้ ที่น่าสงสัยคือป้าถอนไม่เคยแย้งมาก่อน เพิ่งมาแย้ง เอาตอนเดือนมกราคม หกสี่ ทำให้ไทม์ไลน์ของชัยพลถูกปรับไป เป็นภาพที่สอง ทำให้ชัยพลมีเวลา ช่องว่างมากพอที่จะทำให้เกิดความเป็นไปได้หากชัยพลจะดอดไปอุ้มหลานเข้าป่า เห็นความเปลี่ยนแปลงที่สอดรับกันไหมคะ ให้คนหนึ่งขยับเวลาเพื่อให้คำให้การของอีกคนเป็นไปได้มีน้ำหนัก แต่ จุดค้านนอกจากจะอยู่ ที่คำให้การของคนอื่นบนเขาวงเล็บ หากว่าทุกคนยังยืนยันเวลาแบบตอนแรก ยังอยู่ที่ยายถอนออกตัวว่าไม่ได้ดูเวลา แต่ดันรู้ว่ายังไงก็ไม่ใช่ เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีแน่ๆ ต้องก่อนนั้น ในขณะที่ตัวเลขนาทีละเอียดแบบ เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีที่ชัยพลยืนยัน น่าจะมาอย่างเจาะจงมากกว่า จากการดูเวลาที่แน่ชัดกว่าจุดนี้ ป้าถอนจะเสียเปรียบตรงที่ตัวเองใช้ความรู้สึกบอกว่าน่าจะก้าวกว่าๆนิดหน่อย ซึ่งจริงๆที่ว่ากว่าๆมันอาจจะไม่นิดหน่อย เพราะป้าถอนไม่ได้ดูเวลานั่นเอง นาฬิกาย่อมสู้นาฬิกาไม่ได้แน่นอน